สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะหอหมกข่าวยามสายวันอาทิตย์เนี่ยนะคะมีเรื่องราวมากมายมาชวนชิมชวนชมกันค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าข่าวแรกมันจะน่ากินขนาดไหนอุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ เห็นไหมคะที่ฉันเคยบอกว่าไอ้พวยกับไอ้ไหลเนี่ยสันดานเดียวกันค่ะ ตอนนี้ไอ้ไหลเริ่ม ใช้กลเม็ดเด็ดพรายในการเรียกคนดูด้วยกันแดกไปไลฟ์ไปค่ะเหมือนไอ้พวยไม่มีผิดโอ้โหตอนนี้ต้องมาอวดแดกเห็นไหมคะ คนมันเคยที่พอนั่งแดกปุ๊บต้องตั้งกล้อง ตอนนี้ไม่มีเวลาเพราะต้องไลฟ์หนักไลฟ์หนักมากหาเงินเงินไม่พอส่งงวดรถของก็ขายไม่ค่อยดียอดวิวก็ตกต่ำ เลยไปตั้งกล้องแดกข้าว ไม่ค่อยได้ยอดวิวเท่าไหร่แดกกลางไลฟ์เหมือนไอ้พวยอาจจะมีคนดูเยอะเหมือนไอ้พวยก็ได้ก็เลยต้องออกมาแดกทุเรศทุเรศให้คนเห็นกลางไลฟ์ค่ะขายของไปไลฟ์ไป แดกไปหยาบคายไปทุกอย่าง อยู่เสร็จสรรพในไลฟ์เดียวกันเป็นการเชิญชวนว่ามาดูไลฟ์กูนี่มาซื้อของกูนี่แล้วมึงจะได้เห็นความสถุนทุกรูปแบบรวมกันน้ำแตกแน่นอนเพราะมีทั้งหยาบคายมีทั้งของแดกมีทั้งท่าทางทุเรศทุเรศเห็นชัดกันหมดค่ะ เรายังอยู่ในร้านขายของของไอ้ไหลนะคะแต่ตอนนี้ไม่ใช่ให้ดูความทุเรศของไอ้ไหลแต่ให้ดูราคาสินค้าที่ขายชุดนี้เนี่ยนะคะเป็นชุดที่หนึ่งมีน้ำพริกกากหมู สองห่อ ราคาห่อละสองร้อย ก็เป็นสี่ร้อยแล้วนะคะราคาชุดที่หนึ่งมีตะกร้าน้ำพริกกากหมูสองห่อ นั่นก็คือว่าหกร้อยห้าสิบเนี่ย สองร้อยห้าสิบคือราคาตะกร้ากับราคาค่าส่ง ตะกร้าที่ปกติตัวเองเอาแยกขายใบหนึ่งเกือบพัน ตอนนี้มันกลายมาเป็นของแถมแล้วค่ะ กลายมาเป็นของล่อใจ ลดแลกแจกแถมเพราะว่าขายไม่ออก แต่มีการพูดว่าอุ้ยค่าส่งระเบิดระเบ้อค่าส่งระเบิดเถิดเทิงเมื่อวานได้ส่งเก้ากล่องอุ้ยดีใจมากเลยวันนี้มีเงินซื้อเตี๋ยวกิน <laughs> ดิฉันจะเอามาให้ดูแค่ว่า เขาก็ไม่ต่างกัน กับไอ้พวยอีเถิกพอขายแล้ว เดี๋ยวก็เลิกขายเอาของเก่ามาเป็นของแถมเหมือนตอนที่มาขายครีมใหม่ๆก็เอาชุดผ้าไทยมาเป็นของแถมนี่เริ่มเอาตะกร้ามาเป็นของแถมแล้วค่ะ จริงๆเป็นการหลอกให้คนซื้อคิดว่าได้ตะกร้าราคาถูกแต่จริงๆเขาต้องการจะเลหลังจัดชุดแถมเข้าไป อย่างน้อยก็ได้ต้นทุนตะกร้าคืนมาค่ะ จิมมี่ประกาศขายทั้งบ้านขายทั้งร้านค้าที่อยู่ในนา แต่ยังหาคนซื้อไม่ได้เพราะว่าค่าขนส่งมันค่อนข้างแพงแต่เป็นที่แน่นอนว่าจิมมี่คงไม่กลับไปอยู่ที่นั่นอีกแล้วยกเว้นจะกลับไปถ้ามีคอนเทนต์อะไรดีๆมีงานได้ถ่ายคลิปก็ถึงจะไปเพราะฉะนั้นจึงตัดสินใจขายทุกอย่างที่อยู่ที่นั่น จะขายได้ไหมบ้านน่ะ ดิฉันว่า เดี๋ยวจะต้องโดนด่าจนต้องยอมยกบ้านเอาไว้ให้ไอ้พวยเพื่อที่จะมีสิทธิ์ยกเอาร้านค้าออกมา เพราะ เอฟ ซี เริ่มบอกว่าถ้ามึงไม่กลับไปที่นากูก็จะเลิกติดตามเริ่มมีการขู่อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะ พออีเถิกออกมากระซวกไส้น้ำตาลเปรี้ยวไอ้ขาหมูได้ทีเลยค่ะลงคลิปรัวๆความรู้สึกในใจอย่างนู้นอย่างนี้มีการพูดกันมากมาย ในบรรดาปกคลิปเนี่ยมีอยู่สองอันที่ดิฉันจะตอบให้นะคะอันนึงเนี่ยมีการถามว่าลุงพูดเมื่อไหร่ว่าถ้าป้ากลับไปคุยกับไอ้ไหลหรือกลับไปเอากับครอบครัวแล้วลุงจะเลิกแยกทางกับป้า มีการพูดค่ะไอ้พวยไปพูดให้ใครฟังดิฉันไม่ทราบแต่ไอ้พวยเคยพูดเป็นกึ่งเล่นกึ่งจริงเป็นการเล่าความฝันว่าฝันว่าเมียกลับไปคืนดีกับครอบครัวกูเลยเลิกกับเมียเลยแต่เป็นความฝันหรือเป็นการเตือนจริงอันนี้เราไม่รู้แต่ไอ้พวยเคยพูดจริงๆแต่เล่าเป็นลักษณะที่เล่นจริงๆว่าฝัน อันนี้มีส่วนเรื่องทองปลอมบอกว่ามีหลักฐานก็เอามากูเปิดไปตั้งไม่รู้กี่รอบแล้วเดี๋ยวกูเอามาให้ดูเองค่ะหลักฐาน นี่เป็นหลักฐานที่ดิฉันได้รับจากคนที่โดนหลอกนะคะผ่านกันมาเป็นทอดๆคนที่คุยกับ แม่ขาวที่ชื่อมริวัน คนนี้เป็นคนที่ถูกหวยสามสิบล้านและเป็นแม่ขาวอยู่วัดดานพระอินทร์ได้ไปรู้จักกับไอ้ขาหมูที่นั่นแล้วก็ไอ้ขาหมูก็ไปขอยืมเงินเขาโดยเอาทองไป ค้ำประกัน ไปยืมเงินไปกู้เงินว่างั้นเถอะพอเขาไม่ได้ทั้งต้นทั้งดอกคืนเขาก็เลยจะเอาทองอันนั้นไปจำนำเอาไว้เพื่อให้ได้เงินคืนตัวเองมาพอไปถึงที่โรงจำนำถึงได้รู้ว่าทองอันนั้นมันปลอม เขาก็เลยมาทวงเงินคืนโดยวิธีผ่านทางพระอาจารย์ก็ยังไม่ได้คืน จนกระทั่งคนที่โดนคดี โดนโกงแชร์ก็ไปรู้จักกันกับแม่ขาวคนนี้ ก็เลยไปคุยกันแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาก็โดนอันเนี้ยโดนเรื่องแชร์เนี่ยกำลังจะให้ทางทีมงานของทนายตั้มเนี่ย จัดการให้อยู่ คนนี้ก็เลยเอาเอามาด้วยช่วยด้วยดิฉันก็เอามา ประจานเอามาโพสต์เอามาอะไรหลายๆทีจนไอ้ขาหมูยอมไปเจรจากับเขายอมคืนเงินให้เขา แต่ บังคับเขาว่าห้ามพูดถึงเรื่องนี้ห้ามส่งหลักฐานอีก โดยที่ตอนที่ดิฉันรับทำดิฉันขออย่างเดียวว่าถ้าเขายอมคืนเงินได้แล้วหลักฐานการเงินแล้วขอนิดนึงขอหลักฐานว่าคุณได้รับเงินคืนเพื่อที่จะ เป็นการบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงถ้าไม่จริงไอ้นี่จะเอาเงินไปคืนเขาทำไมเพื่อจะให้เขาปิดปากแต่ปรากฏว่าคนคุณมริวันแม่ขาวมริวันเนี่ยคือถูกขู่ด้วยแล้วพอได้เงินคืนแล้วก็ไม่อยากจะมีปัญหามากก็เลยไม่ยอมส่งหลักฐานขั้นสุดท้ายที่เคยตกลงไว้ เอามาให้เราดิฉันก็เลยมีแค่นี้ที่เขาคุยกันแล้วก็เล่าเรื่องว่าไปถูกโกงถูกหลอกถูกอะไรยังไง เรื่องนี้นะคะตอนที่เขาไปตกลงกันต่อหน้าพระอาจารย์เขามีการพูดด้วยว่าด่าต่อหน้าพระอาจารย์นั่นคือพระอาจารย์พลรับรู้ค่ะคนที่จะรับประกันเรื่องทองปลอมเกิดขึ้นจริงหรือไม่ในวัดอีกคนหนึ่งคือพระอาจารย์พลอยู่ที่พระอาจารย์พล จะยอมรับหรือเปล่าว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นในวัดของท่านจริงๆและในตอนแรกท่านนั่นแหละเป็นคนที่เอาเงินของท่านคืนให้แม่ขาวคนนี้ไปบางส่วน ดิฉันมีหลักฐานแบบนี้ใครจะเชื่อใครจะไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะแต่ไอ้ขาหมูมานั่งพูดแล้วเอาหลักฐานมาสิเอาหลักฐานมาสิก่อนหน้านั้นเวลาดิฉันพูดเรื่องทองปลอมมันรู้ว่าดิฉันมีหลักฐานหุบปากเงียบตอนนี้ไม่รู้ไปใครมาพูดเรื่องทองปลอมอีกอาจจะเป็น ปกรณ์ก็ได้มาเลยขอหลักฐานหลักฐานอยู่ตรงนี้ค่ะมาเอามาดู หรือจะเอาเรื่องโกงแชร์อีก และทั้งหมดดู ในหัวภาพให้ดีนะคะ ว่าใครเป็นคนตัวกลางรับหลักฐานพวกนี้มามาส่งให้ดิฉัน ทวงเงินคืนให้แม่ขาวคืออี fucking ก้อยค่ะเพราะฉะนั้นอี fucking ก้อยรู้ดี ไอ้ขาหมูยังบอกว่าอี fucking ก้อยยืนยันว่าคดีโกงแชร์ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วค่ะเพราะไกล่เกลี่ยไปแล้วยอมคืนเงินให้เขาแต่ก็คืนไม่เต็มดิฉันยังมีแชทที่อามิอาของอีเหล่าเกี้ยเมียไอ้ขาหมูเนี่ยไปขอเจรจากับทนายตั้มให้ทนายตั้มไปเกลี้ยกล่อม เจ้าทุกข์ให้ลดราคาลงมาอีก ดิฉันมีแชทนะคะ ระวังกันด้วย อีเถิกออกคลิปมาเตือนหลายๆคนว่าจะไว้ใจใครต้องระวังระวังคนที่แทงหลังเพื่อนไม่ควรจะคบดิฉันว่าไอ้คนที่กระซวกไส้คนอื่นเนี่ย หลอกใช้งานเขา แล้วกระซวกไส้เขาเพราะความหึงหวงมาเหยียบย่ำเขาแบบนี้ก็ไม่น่าคบหรอกค่ะ อีเถิกกำลังบอกสันดานตัวเองว่าอีตอนที่เป็นผู้หญิงเสื้อแดงแล้วคนพากันสงสารน่ะนั่นคือภาพลวงตาตัวตนที่แท้จริงของตัวเองคือคนแบบนี้เอาเปรียบคนอื่นกระซวกไส้เขาและเต็มไปด้วยมิจฉาทิฏฐิ รักผัวหลงผัวจนไม่ลืมหูลืมตาใครมาเป่าหูอะไรจะเชื่อหมดเห็นก็เห็นว่าไอ้พวยไปหลอกใช้น้ำตาลเปรี้ยวเพื่อให้ดีดไอ้ขาหมูออกไปเพราะไม่ชอบใจไอ้ขาหมูและรู้ว่ามันโกงหลายอย่าง แต่ตอนนี้อีเถิกออกมาว่าน้ำตาลเปรี้ยวแทงหลัง ไอ้ขาหมูโดยไม่ฟังเลยว่าเรื่องราวเบื้องต้นมันเกิดมา เพราะอะไรเกิดขึ้นอย่างไร แต่อีเถิกหน้ามืดตามัวหึง การที่ไอ้พวยเรียกหาน้ำตาลเปรี้ยวต่อหน้ามันเนี่ยมันก็เหมือนกับที่ไอ้พวยมันทิ้งตัวลงไปคร่ำครวญร้องห่มร้องไห้ ตอนที่แสงดาวทิ้งไอ้พวยกลับไปหาผัวเก่าและไอ้พวยร้องตะโกนว่ากูหก กูอกหักแล้ว ไม่ต่างกันเลยค่ะ ไอ้พวย หักหน้า หักใจอีเถิกด้วยการพูดถึงผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าต่อตามัน ค่ะไอ้พวยพาแรงงานกลับไปที่ที่ดินของมันที่วังเยี่ยมที่มันเคยสร้างส้วมไว้สองส้วม สองห้องเห็นไหมคะด้านหลังเป็นรูปสองห้องอันนี้ถ่ายโดยช่องเสือพาไปใช้ชื่อช่องมนโอมถ่ายก็จะระมัดระวังจะซูมภาพอยู่แค่ตรงนี้ ป้องกันจะไม่ให้เห็นอะไรบางอย่างที่ทุกคนตั้งคำถามมานานแต่ปรากฏว่าโชคร้ายอีแอนถ่ายหมดค่ะไปดูสองภาพถัดไป นี่ค่ะคือเหตุผลที่ทำไมไม่มีใครไปที่ตรงนั้นอีกเลยบางคนที่ผ่านก็จะปิดกล้อง เคยแต่ก่อนเคยมีรถโอสตอรี่ผ่านรถไอจิมมี่ผ่านแต่พอถึงช่วงนี้ปุ๊บก็จะตัดทิ้ง ก่อนที่จะเอามาลงคลิป เพราะบ้านน็อกดาวน์หลังที่สองไปตั้งที่นั่นมันเทพื้นมันตั้งเสาเอาไว้ค่ะ ภาพท้ายๆสุดแต่อยู่ในช่องเก่าของมันเนี่ยที่ปลิวไปแล้วเนี่ยนะคะจะมีเห็นว่ามีการดิฉันเคยเอามาให้ดูว่ามีการเทฐานมีการตั้งเสารอเอาไว้ ตอนนั้นกะจะตั้งบ้านน็อกดาวน์สองหลังที่นั่นอันนึงเป็นหลังเตี้ยอันนึงเป็นหลังสูงแล้วก็จะตรงกลางจะเป็นที่เชื่อมโยงกันเขาตั้งใจจะสร้างบ้านที่นั่นแต่ต้องย้ายออกไปเพราะว่า โดนสปก.เรียกไป คาดคั้นเพราะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะถือของแต่ก็แอบไปสร้างบ้านแต่เลยห้ามไม่ให้ใครกลับไปถ่าย ตรงนั้นทุกคนต้องปิดกล้องห้ามใครผ่านเข้าไปตรงเส้นนั้น จริงๆเส้นนั้น มันจะมีซอยเล็กๆที่ เข้าไปแล้วเนี่ยจะไปถึงบ้านเสือสาได้แต่เสือกับสาจะไม่เคยใช้ถนนอันนั้นอีกเลย เพราะว่าถ้าเกิดถ่ายคลิปแล้วอาจจะไปติดอาจจะไปพลาดท่าก็เลยต้องออกไปทางอีกทางเส้นหนึ่งมากกว่า แต่ที่จริงเข้าทางเส้นนั้นได้ค่ะ แต่ก่อนพวกมันตอนที่ไปนอนอยู่บ้านเสือสาแล้วมาสร้างกันตรงเนี้ยเช้ามันก็เดินกันออกมาขับรถออกมามาจอดแล้วก็มาทำงานมาสร้างส้วมมาอะไรกันตรงนี้กันอยู่ อีแอนถ่ายหมดค่ะตั้งแต่เลี้ยวเข้าไปเลี้ยวปุ๊บดิฉันเห็นวับเอ้ยบ้านน็อกดาวน์กูว่าแล้วมันต้องตั้งแล้วมันเงียบกริบไม่ยอมตอบกันเงียบกริบเงียบกริบมีแต่พูดว่าบ้านน็อกดาวน์หลังที่สองได้แล้วตั้งแล้ว มันตั้งตั้งนานแล้วเห็นความเก่าทรุดโทรมแล้วเห็นไหมคะ มาตั้งตั้งนานแล้วใครได้มาอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ไม่รู้แต่เห็นมีมอเตอร์ไซค์จอดไว้ใต้ถุน มีมอเตอร์ไซค์จอดไว้ใต้ถุนอาจจะเป็น พวกลูกของเสือสาวมาอยู่มานอนกันบ้างก็ได้เป็นไปได้นะคะ แต่ในที่สุดเราก็ได้คำตอบแล้ว ตามที่ดิฉันคิดไว้เป๊ะเลยว่ามันต้องเอาไปตั้งที่นั่นนั่นแหละถึงไม่ยอมให้ใครไปถ่ายคลิปไปถ่ายอะไรแถวนั้นเลยแต่วันนี้ต้องขอบคุณอีแอนค่ะถ่ายเห็นหมดจดถ่ายเห็นหมดจดจริงๆค่ะ ค่ะเราปิดข่าวกันด้วยของอร็ดอร่อยฝีมืออียานทำเองล้วนๆค่ะเส้นขนมจีนก็เป็นเส้นขนมจีนแห้งที่ต้องเอามาต้มเองส่วนน้ำยาก็เอาน้ำยาพริกแกงแดงมาเติมกระชายเติมเครื่องเติมอะไรเข้าไปก็เป็นขนมจีนน้ำยากะทิแบบไม่เข้มข้นนะคะเป็นน้ำยากะทิจางๆใส่กะทิไม่มากนักแล้วก็มีลูกชิ้นปลารอยแก้มด้วยผักบุ้งลวกนะคะแล้วก็ใบโหระพาใบแมงลักไม่มีค่ะใช้ใบโหระพาแทนก็เชิญแซ่บค่ะ